สวัสดีค่ะ วันนี้เมนูต้มเกี๊ยวค่ะ เกี๊ยวเกาหลีนะคะ ก่อนอื่นแล้วก็จะใส่เป็นซีอิ๊วขาวลงไปนะคะ ซีอิ๊วขาว แล้วก็จะเติมเกลือลงไปนิดนึงค่ะ เกลือลงไปแล้ว อันนี้ผงปรุงรสของเกาหลีค่ะ แล้วก็เอาเกี๊ยวของเราค่อยๆหย่อนเกี๊ยวลงไปค่ะ พริกไทยป่นนิดนึงค่ะทุกคน ใส่พริกไทยป่น แล้วเราจะใส่ไข่ลงไปค่ะ ตอกไข่ลงไป แค่นี้เราก็ได้ เกี๊ยวไว้ซด แบบอร่อยแล้วค่ะ แล้วเราก็จะใส่หอมซอยลงไปนะคะ เพิ่มเติมด้วย กระเทียมเจียวลงไป เป็นการตักเสิร์ฟได้แล้วค่ะ หอมๆค่ะทุกคน อมพอใส่กระเทียมเจียวลงไป กลิ่นนี้ขึ้นมาเลยค่ะ หอมมากๆ วันนี้ได้อะไรทานกันคะ ที่เกาหลีได้เวลากับข้าวอีกแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้อยู่ที่ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบหกนาทีค่ะ เตรียมตักข้าวเสิร์ฟไปให้คุณแม่สามีทานค่ะ ข้าวประมาณนี้นะคะ ข้าวสวยเกาหลีค่ะ อ่ะ แล้วก็จะเป็น ผัดหมี่นะคะ แล้วเราก็จะตัก เกี๊ยวนะคะทุกคน ตักเกี๊ยว เอาไปสองชิ้นนะคะ ถ้าเอาไป ถ้าเกินสองชิ้น เดี๋ยวโดนบ่นค่ะ เพราะว่า ถ้าไปให้เยอะ จะบ่นว่าทำไมเอามาให้เยอะจัง บอกว่าทานไม่หมดค่ะ เสิร์ฟแบบนี้นะคะ แล้วก็กับข้าวให้คนแก่ก็ จะเปลี่ยนทุกวันค่ะ เดี๋ยวถ้าเบื่ออาหารมาก็ จะไม่ทานข้าวค่ะ แต่ช่วงกลางวันจะไม่ยอมทานข้าวเลยค่ะ ช่วงกลางวัน ถ้าทานก็เป็นขนมปังค่ะ ขนมปังไส้ถั่ว ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอเอากับข้าวไปเสิร์ฟก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ